จัดฟันแบบใส รีเทนเนอร์ใส หน้าตาเหมือนกันเลยอะต่างกันยังไง หมอมีคำตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอตาลค่ะ มีคนไข้ถามมานะคะว่าคนไข้เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต รูปของ Invisalign หรือจัดฟันแบบใส กับตัว retainer ใสเนี่ยมันเหมือนกันมากเลย ต่างกันยังไงหมอเอามาให้ดูนะคะ ตัว Invisalign นะคะ กับตัว retainer ใส ข้อแตกต่างของมันคือความยืดหยุ่นค่ะ อันนี้คือ Invisalign นะคะ นี่หมอเด้งให้ดูเห็นไหม มันจะเด้งได้แบบนี้นะคะ ส่วนตัว retainer ใสนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ แข็ง มันจะ rigid แล้วก็แข็งอยู่ตัวกว่าค่ะ ด้วยคุณสมบัติที่มันต่างกัน เพราะว่ามันมีหน้าที่ต่างกันนะคะ รีเทนเนอร์ใสมีหน้าที่คงสภาพฟัน เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องแข็งอยู่ตัว เพื่อที่จะล็อกฟันให้อยู่กับที่ คงสภาพฟันให้อยู่กับที่ ส่วนตัว Invisalign นะคะ มีหน้าที่เคลื่อนฟัน จากฟันซ้อนฟันเกฟันห่าง ให้ฟันเรียงตัวสวยงาม เพราะฉะนั้น Invisalign จึงจำเป็นจะต้องยืดหยุ่น โอบฟัน แล้วก็เคลื่อนฟันให้มันเข้าที่ ก็เลยจะต้องมีความเด้ง แล้วก็มีความยืดหยุ่นค่ะรีเทนเนอร์ใสกับ Invisalign ความยืดหยุ่นแตกต่างกันตามหน้าที่ของมันนะคะ ใช้แทนกันไม่ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หมอขอฝากหัวใจไว้ให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้ของหมอนะคะ ขอให้วันนี้มีแต่ความสุขแล้วก็ความสดใสทั้งวันนะคะ
สนใจสาระดีๆ หรือมีคำถามก็ inbox เข้ามาได้ที่เพจแล้วก็ YouTube หมอตาลคุยจัดฟัน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ